รถยนต์ Nissan Sentra ปี 2026 ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ด้วยความมั่นใจ ความประณีตและความเรียบง่ายที่ชวนให้สะดุดตาในกลุ่มรถซีดานขนาดคอมแพค เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการสไตล์ ความสบายและความประหยัดโดยไม่ต้องใช้บาเจตาสูงเกินไป เมื่อมองจากภายนอกดีไซน์ดูเฉียบคมและสัดส่วนลงตัว ฝากระโปรงหน้าแบบ V-Motion อันเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันผสานเข้ากับไฟหน้าเลดทรงเรียวทำให้ภาพรวมดูสปอร์ตเล็กๆ และทันสมัยเส้นตัวถังด้านข้างถูกออกแบบให้เรียบลื่น เพิ่มความลู่ลมและความหรูหราส่วนไฟท้ายดีไซน์ทรงกว้างช่วยเพิ่มมิติให้รถดูมีตัวตนมากขึ้น และในแต่ละรุ่นย่อยจะมีล้ออัลลอยดีไซน์แตกต่างกันเพื่อเสริมบุคลิกของรถ ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเรียบง่าย แต่หรูอย่างมีระดับแผงคอนโซลถูกวางให้ใช้งานง่ายและเน้นผู้ขับเป็นหลัก มีวัสดุนุ่มสัมผัสในตำแหน่งที่ควรจะมี รุ่นสูงจะได้เบาะหนังลายคอวิลที่ดูหรูหรา ส่วนรุ่นล่างก็ยังคงให้ความนุ่มสบายและทัศนวิสัยที่ดี หน้าจอกลางรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นมาตรฐานทำให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้สะดวก ยังมีออปชันชาร์จไร้สายระบบปรับอากาศอัตโนมัติและระบบช่วยขับเช่นเตือนการชนอัตโนมัติเตือนออกนอกเลนและคุมความเร็วแบบแปรผันเพื่อความปลอดภัยในทุกการเดินทาง เครื่องยนต์เป็นแบบ 2.0 ลิตร 4 สูบจับคู่กับเกียร์ CVT ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลเหมาะกับทั้งการขับในเมืองและเดินทางไกล แม้จะไม่เน้นความแรงจัดแต่จุดเด่นคือความประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับคนที่เดินทางทุกวันและต้องการลดค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิง รุ่นย่อยมี S SV SR และ SR Premium รุ่น S เน้นความคุ้มค่าและอุปกรณ์พื้นฐานครบ รุ่น SV ให้ความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นส่วนรุ่น SR ได้ลุคที่สปอร์ตยิ่งขึ้น และ SR Premium จะให้บรรยากาศภายในที่หรูและครบครันที่สุด ด้านราคายังคงอยู่ในระดับเข้าถึงง่ายตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่คุ้มค่า ไปจนถึงรุ่นท็อปที่ยังให้ความรู้สึกกสมราคา เหมาะกับนักศึกษาคนทำงานหรือครอบครัวที่ต้องการรถใช้งานทุกวันอย่างมั่นใจ สรุปแล้ว Nissan Sentra 2026 ไม่ได้พยายามทำให้โดดเด่นเกินจำเป็น แต่เน้นสิ่งสำคัญที่สุด การขับขี่ที่สบาย ห้องโดยสารที่ออกแบบดีระบบความปลอดภัยทันสมัย และความประหยัดที่ตอบโจทย์ใช้งานจริงได้ทุกวันพร้อมรูปลักษณ์ที่เรียบหรูดูดี มันคือรถซีดานที่เรียบง่าย แต่ให้คุณค่าแบบที่หลายคนกำลังมองหาอยู่ในชีวิตประจำวัน เส้นประยาว